เรื่องราวของศัพท์ลี้หวน หรืออาจจะสะกดว่าศัพท์ลี้หวนนั้น เป็นวรรณกรรมคำผวนของภาคใต้ ซึ่งท่านเปลื้อง ณ นครได้กล่าวว่าเคยอ่านที่หอพระสมุด ซึ่งก็เป็นคำเรียกก่อนที่จะเป็นหอสมุดแห่งชาติ ชื่อหนังสือนั้นจะเขียนว่าศัพท์ลี้หวน แต่ฉบับที่กล่าวถึงนี้ ท่านดิเรก พรตเสน นักคติชนวิทยาชาวนครศรีธรรมราช ได้พบต้นฉบับเป็นสมุดฝรั่งที่วัดเขาน้อย อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อปีพุทธศักราช 2515 สืบหาผู้แต่งก็ไม่ปรากฏว่าเป็นใคร ระยะเวลาที่แต่งก็ไม่ปรากฏ แต่เข้าใจว่าคงไม่เกินสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ก็เพราะว่าแต่งด้วยกลอนแปด ซึ่งเป็นรูปแบบคำประพันธ์ที่เพิ่งใช้แต่งวรรณกรรมภาคใต้ในสมัยหลังๆ หลังจากที่พบต้นฉบับแล้ว ท่านดิเรก พรตเสนได้พิมพ์ออกแจกจ่ายเพื่อนฝูง มีผู้ติดอกติดใจกันมาก ก็เพราะมันเป็นเรื่องสัปดนแต่ไม่ลามก จึงพิมพ์แจกจ่ายกันไปเรื่อยๆ จนเรื่องนี้แพร่หลายและได้รับการวิพากษ์วิจารณ์กันมากพอสมควร ถ้าเราได้อ่านเรื่องศัพท์ลี้หวนอย่างผ่านๆ ก็อาจจะเห็นว่าเป็นเรื่องลามกหรือสัปดน ผู้แต่งก็มุ่งแต่จะใช้คำผวนที่เกี่ยวกับเรื่องเพศเป็นอย่างเดียว แต่ถ้าอ่านอย่างพิจารณาก็จะเห็นความเป็นกวีของผู้แต่งเรื่องนี้ ก็เพราะสามารถใช้คำผวนได้ทุกวรรคและเกือบทุกถ้อยคำ โดยที่สามารถดำเนินเรื่องไปได้อย่างเข้าใจ และมีความกระชับและไม่ทิ้งธรรมเนียมนิยมในการแต่งนิยายคำกลอน ศัพท์ลี้หวนนั้นมีเรื่องย่อว่าท้าวโคตวยและนางคีแหม ครองเมืองห้างกวี ซึ่งถ้าจะออกเสียงจริงๆแล้ว เขาจะต้องใช้คำว่า กูหวี คืออ่านว่าห้างกูหวี มีโอรสชื่อไดยอ ประสงค์จะให้โอรสนั้นมีคู่ครองจึงให้ทูตนำสารไปสู่ขอนางไหหยี ธิดาท้าวโบตักและนางหิ้นปลี แห่งเมืองห้างฉี ท้าวโบตักนั้นเมื่อรับสารแล้วตกลงและกำหนดวันแต่งงานกันไว้ แต่ต่อมาโจรป่าได้เข้าตีเมืองห้างฉี นางหิ้นปลีถูกฆ่า ท้าวโบตักจึงให้ไหหยีนั้นหนีออกจากเมือง ไหหยีเมื่อหนีออกไปก็ไปอยู่กับฤาษี ฝ่ายเจ้าชายไดยอพอทราบข่าวโจรเข้าตีเมืองของพระคุมั่น จึงรีบเดินทางจะไปช่วย แต่ระหว่างทางก็ได้พบกับไหหยีเสียก่อน ที่อาสมของฤาษี จึงทำให้ทั้งสองคนนั้นได้ครองคู่กัน ส่วนท้าวโบตักนั้นหลังจากนางหิ้นปรี สิ้นชีพไปแล้ว ก็รู้สึกว้าเหว จึงได้นางเฮกหลี ชายาม่ายของเจ้าเมืองเมืองหนึ่งมาเป็นคู่ หลังจากไดยอได้ครองคู่กับไหหยีแล้วก็ได้ธิดาชื่อหาวคี ต่อมาเมื่อคิดถึงท้าวโบตัก จึงได้เดินทางพร้อมชายาและธิดากลับเมือง ท้าวโบตักจึงได้ทำพิธีรับขวัญหลาน ต่อมาเฮกหลีเกิดความริษยาหาวคี จึงออกอุบาย ทูลลาท้าวโบตักกลับเมือง โดยให้เหตุผลว่าจะไปเยี่ยมเยียนราษฎร การไปครั้งนี้ได้ขอหาวคีไปเป็นเพื่อนด้วย โดยระหว่างทางก็ได้จับหาวคีนั้นลอยแพ ก็จึงร้อนไปถึงพระอินทร์ต้องเนรมิตเกาะขึ้นเกาะหนึ่ง หาวคีลอยไปติดเกาะนั้น เพื่อคอยเรือจะกลับเมือง ฝ่ายเฮกหลีหลังจากลอยแพหาวคีแล้วก็กลับเมืองแล้วก็ทูลท้าวโบตักว่าแพแตก หาวคีนั้นตกน้ำหายไป ตัวต้นฉบับจริงๆนั้นคงเหลือเพียงเท่านี้ ในการแต่งเรื่องราวโดยการใช้ศัพท์ลี้หวนเนี่ย ทางด้านธรรมเนียมนิยมในการแต่ง ก็มีการชมบ้านชมเมืองชมธรรมชาติบทอัศจรรย์อย่างนิยายทั่วไปแต่ใช้คำผวนทั้งสิ้น ยกตัวอย่างเรื่องของ การชมบ้านชมเมือง ส่วนหนึ่ง และอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการชมธรรมชาติ สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของบทอัศจรรย์ ในการดำเนินเรื่อง ผู้แต่งได้บรรจุอนุภาคเกี่ยวกับสังคมและวัฒนธรรมภาคใต้ ลงไว้ตลอดเรื่อง อย่างเช่นการกล่าวถึงกับข้าวที่เตรียมจะจัดเลี้ยงในงานแต่งงานของนายยอกับนางไหหยีว่า ส่วนบทเกี่ยวกับเรื่องก่อนที่โจรจะออกเดินทางไปตีเมืองห้างฉี ก็ได้เตรียมเครื่องรางของขลัง และผู้แต่งก็พูดถึงคาถาอาคมต่างๆดังนี้ สำหรับตอนทำคลอดนางไหหยีผู้แต่งก็ได้บรรยายไว้ว่า ส่วนของตอนไดยอพร้อมด้วยไหหยีและหาวคีกลับเมือง ท้าวโบตักก็ได้มอบของขวัญแก่หาวคีเป็นการรับขวัญดังนี้ จะเห็นได้ว่าผู้แต่งพยายามเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับสังคมและวัฒนธรรม บรรจุลงไว้ในเรื่องนี้ตามสมควร เพียงแต่ทำเป็นเรื่องสัปดนเสียเท่านั้น ในด้านรูปแบบนอกจากศัพท์ลี้หวนจะแต่งเป็นกลอนแปดอย่างธรรมดาแล้ว ในตอนพระอินทร์รู้สึกร้อนทิพยอาสน์เพราะนางเฮกหลีนำหาวทีลอยแพ ผู้แต่งก็ได้ใช้รูปแบบเป็นกลอนกลบท ซึ่งก็คือกลบทสะบัดสะบิ้ง ซึ่งหนังตะลุงนั้นก็ใช้ตอนออกรูปพระอินทร์โดยเฉพาะ ความตอนนี้กล่าวไว้อย่างพอประมาณดังตัวอย่างนี้ จากตัวอย่างต่างๆที่ยกมาจะเห็นความสามารถของผู้แต่งในการผวนคำเพื่อสื่อความได้ทุกอนุภาคของเนื้อหา ทำให้เรื่องดำเนินไปอย่างราบรื่น เกิดความไพเราะในลีลาโวหารและสัมผัส จึงกล่าวได้ว่า ศัพท์ลี้หวนนั้นมิใช่หนังสือลามกแต่เป็นหนังสือสัปดนอย่างมีศิลปะ และผู้แต่งก็เป็นนายของภาษาอย่างแท้จริง